กราบกลับมาคว้าดาวเก้าหยิบล้านทางช่องAHi Channel คือลัก <laughs> เช่นเคยนะครับ โอ้สุดยอดคัมภีร์รวยเมื่อวานก็รับทรัพย์กันไปตามระเบียบทั้งสายหวานสายเจาะสายมาราธอนสายรูดโอ้ยสบายใจ <laughs> ชื่นใจจริงๆนะโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ ก็เรื่องของฮานอยฮอยอันสปาดานังนี่ผมว่าวิชานี้นี่สุดยอดนะ ผมว่าอะไรก็แล้วแต่นะที่ท่านเสี่ยงแล้วมัน ได้ได้เงินนะผมว่าก็หันกลับมาหาตัวนั้น อะไรที่มันทำแล้วยากอะนะก็อย่าไปฝืนมันเอาเพื่อความสนุกพอนะแต่ว่า ตัวที่ทำแล้วเราได้ตังค์เนี่ยตัวนี้ควรเราใส่ใจนะเพราะว่ามันได้ตังค์ไง ใช่ไหมและทำให้เราไม่เสียตังค์ทำให้เราได้ตังค์เนี่ยอันนี้ควรใส่ใจอย่างยิ่งเลยอย่างฮานอยออนสปาดานังนี่ผมว่าเนี่ยช่วงนี้คัมภีร์รวยเราสุดๆอยู่แล้วนะ อ่าสองวันนี้ถือว่าโอ้โหสุดยอดอ่ะนะอ่าไม่ว่าจะจัดไม่ว่าจะวานไม่ว่าจะรูดไม่ว่าจะกอบไม่ว่าจะโกย <laughs> มันมาครบได้หมดเลยสุดยอดจริงๆนะช่องAHi Channel ก็อย่างที่ผมบอกย้ำเสมอนะเป็นช่องที่ผมนำสาระทางด้านโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสู่จรงโชคเบญจรงคธาตุภาคโหราศาสตร์ความร่ำรวยเนี่ย มาพูดคุยกับคุณผู้ฟังเป็นประจำทุกวันถ้าเป็นไปได้นะ แล้วก็จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องของการโคจรของดวงดาวที่เข้ามุม มาให้โชคให้ลาภท่านทุกวันเลยนะอันนี้ถือว่าเป็นสาระที่ท่านต้องอ่าติดตามนะก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดแชร์ไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะครับขอให้ได้สัก อ่าสองหมื่นไวๆหน่อยนะครับยังห่างไกลอยู่นะสองหมื่นเพิ่งจะได้สอง สองพันยังไม่ได้เลยให้ได้สองหมื่นไวๆหน่อยนะครับ <laughs> ตามนั้นจะได้มีกำลังใจนะมันจะได้จับโป๊ะจับโป๊ะจับโป๊ะเลย <laughs> จับโป๊ะนะ อ่านให้ถูกนะจับโป๊ะนะ <laughs> เฮ้ยเอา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 ก็สุดยอดสุดยอดเมื่อวานก็หัวเราะหน่อยแล้วกันนะเมื่อวานนี้ถือว่าเราก็เข้าวินสองวันนี่สบายใจได้สายจัดนี่ถือว่า ก็ อยู่ในโครงการเราหมดเลยนะครับถือว่าเข้าโครงการนี่ถือว่าสุดยอดแล้วก็เมื่อวานนี้ผมพูดถึงในเรื่องของกลุ่มเลขข้างกายใช่ไหม มันจะมีอยู่ทั้งหมดอ่าเจ็ดกลุ่มอ่ะทีนี้ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มไหนเนี่ยอันนี้สำคัญนะ ถ้าเรารู้กลุ่มเลขข้างกายเนี่ยไม่ใช่แค่เรารู้อย่างเดียวนะรู้แล้วมันยังสามารถที่จะทำอะไรได้หลายอย่างเมื่อเราทราบว่าเลขข้างกายเราคืออะไรไงใช่ไหมทีนี้สมมติว่าเลขข้างกายของท่านอยู่ในหมวดที่หนึ่ง สมมติว่าอยู่หมวดที่หนึ่ง การตกแต่งบ้านการที่จะหากระถางต้นไม้เข้าไปอยู่ในบ้านการที่จะปลูกต้นไม้ในบ้านการที่จะหาเฟอร์นิเจอร์การที่จะหาสัญลักษณ์อะไรต่างๆเข้าไปในบ้านท่านเนี่ยมันจะต้องไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อในกลุ่มเลขข้างกายของท่านคือในกลุ่มหมวดที่หนึ่งอะใช่ไหม หมวดที่หนึ่งมีอะไรล่ะหมวดที่หนึ่งมีสี่ สี่หนึ่งห้าใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นท่านหาอะไรเข้าไปแล้วแต่มันจะต้องไม่ ก็เรียกว่าไม่ขัดแย้งหรือไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกลุ่มเลขข้างกายท่าน แต่ถ้ามันเป็นปฏิปักษ์ต่อกลุ่มเลขข้างกายท่านเมื่อไหร่ตัวท่านเองจะเหนื่อยไง ตัวท่านเองจะลำบาก ตัวท่านเองจะขาดโชคขาดลาภสำคัญอย่างยิ่งนะ อันนี้คือสำคัญเลยแล้ววันนี้ครับวันนี้ วันที่ยี่สิบเนี่ยวันเนี้ย วันที่ยี่สิบคือวันเนี้ยนะ อ่าที่เราจะอบรมเนี่ยผมจะบอกตรงนี้ให้ไง ผมจะบอกเลขข้างกายท่านให้วิธีการหาเลขข้างกายแล้วก็เมื่อท่านรู้แล้วว่ากลุ่มปฏิปักษ์ไอ้กลุ่มเลขข้างกายหนึ่งถึงเจ็ดเนี่ยอะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกลุ่มเลขข้างกาย ในแต่ละกลุ่มในแต่ละกลุ่มไปเนี่ยผมจะบอกให้ท่านทราบ เมื่อท่านทราบแล้วทราบเลขข้างกายแล้วทราบเลขไอ้ทราบลักษณะที่มันเป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายท่านแล้วเนี่ยนั่นแหละครับมันจะนำพาท่านไปสู่ความเป็นคนที่มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จ หรือว่าท่านต้องการก่อนอยากจะได้ก่อนก็สมัครดูดวงได้เลยนะผมก็จะบอกให้ท่านทราบอันนี้สำคัญนะ บางทีนี่แหละครับว่าเอ๊ะทำไมดวงเราไม่ได้ ซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนนะพออย่างเงี้ยอ่าซื้อสองตัวซื้อสามตัวออกสองตัว <laughs> อยู่อย่างเงี้ย บางทีเราต้องหันกลับมาดูบริเวณบ้านเราดูว่ามันมีอะไรที่เป็น ลักษณะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายเราหรือเปล่ามันก็เลยมีอุปสรรคนะอันนี้สำคัญนะอันนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้เลย ที่ท่านแต่แต่ถ้าท่านสมัครอบรมวันนี้ท่านจะได้รับรู้ตรงนี้ไม่ใช่เพราะตรงนั้นนะวันนี้ท่านสมัครอบรมวันนี้เนี่ยผมยังจะเอาตัวของอ่าเขาเรียกว่าเอาของเนี่ย เอาของวันที่หนึ่งนี่แหละของรัฐบาลและออมสินของวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย เอามาวิเคราะห์เจาะลึกจับด้วยเลขพญาวันแล้วก็ผนวกกับความรู้ที่เราเรียนไปแล้วในเรื่องของสามหลักสูตรแปดชุดวิชาเอามาประมวลให้ท่านได้เห็นเลยจะๆเลยวันนี้ นะวันนี้นะค่ำๆวันที่ยี่สิบมิถุนายนเนี่ยวันนี้แหละ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไปเนี่ยเพียงยี่สิบห้าท่านนะตอนนี้เหลือไม่ถึงยี่สิบห้าแล้วนะเพราะฉะนั้นท่านรีบๆด้วยนะแล้วก็พิเศษเลยนะวันนี้ท่านสมัครวันนี้เนี่ยท่านจะได้เข้าไปฟังในรายการ Exclusive Talk นะอันนี้ถือว่าเป็นรายการที่พูดเจาะ ประเด็นเจาะตัวเลขแบบสองตัวสามตัวแบบจะๆนะตรงนี้ให้ท่านได้รับทราบเลยและท่านก็สามารถเข้าไปฟังได้เลยนะท่านสมัครวันนี้เข้าฟังนะเข้าฟังเลยครับสมัครวันนี้เข้าฟังได้เลย แล้วก็ที่สำคัญนะเพราะว่าอันนี้มันเฉพาะสมาชิกเนี่ย เป็นของ เฉพาะสมาชิกข่าวเท่านั้นที่จะเข้าไปฟังได้แต่ว่าผมให้สิทธิ์ท่านที่สมัครอบรมวันนี้เข้าไปฟังฟรี นะเข้าไปฟังฟรีนะนะวันนี้นะศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์สมัครไปเลยครับอย่าไม่ถึงยี่สิบห้าเหลือไม่ถึงยี่สิบห้าท่านเลยนะวันนี้นะแล้วก็เลขข้างกายนี่สำคัญอะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายท่านนี่สำคัญมากนะครับ เลขข้างกายนี่ท่านไปเรียนเขาเนี่ยเป็นหมื่นๆนะเป็นหมื่นๆนะแต่นี่ผมแถมให้ท่านที่อบรมสมัครอบรมวันนี้ถือว่าสุดยอดนะถือว่าสุดยอดนะเลขข้างกายนี่ถือว่าสุดยอดเลยแต่เมื่อรู้เลขข้างกายแล้วเราต้องรู้ที่ลักษณะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายเราด้วยนั่นถือว่าเป็นคือเรียกว่าเป็นสุดยอดวิชา เพราะว่าวิชาโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุเนี่ยมันเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องการปรับเสริม เติมแต่งเพื่อที่จะผลักดันดวงเราไปสู่ความสำเร็จนั่นเองใช่ไหมมันถึงว่ามันถึงตั้งชื่อว่าโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงคราม พิชัยสงครามสงครามแปลว่าการต่อสู้หรือการเอาชนะ เพราะนั้นมันเป็นการเอาชนะดวงชะตาเราแบบพิเศษอะครับไม่ใช่แบบธรรมดานะ เพราะว่าพิชัยสงครามมันแบบพิเศษเอาชนะแบบพิเศษ กับการดำเนินวิถีชีวิตของตัวเราเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องเรียกว่าโหราศาสตร์ตำรับพิชัยสงครามนะสูตรจรงโชคเบญจรงคธาตุเพราะนั้นเมื่อรู้เลขข้างกายเราจะต้องรู้ลักษณะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายเราด้วยอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจ นะวันนี้ท่านได้หัวใจไปเลยนะถ้าท่านสมัครวันนี้ได้หัวใจไปเลยนะเนี่ยได้หัวใจไปเลยได้หัวใจไปจัดเลย <laughs> นะเอากลับมา ดูวันนี้นะ เนี่ยวันนี้ก็เลยเนี่ยวันนี้ที่ท่านจะต้องเรียนนี่แหละก็อย่างเนี้ยที่ท่านสมัครแล้ววันนี้ท่านสมัครท่านจะได้เข้าไปฟังตรงนี้นะ ในรายการอ่าเข้าไปฟังตรงนี้เลยนะเนี่ยเป็นอ่าเฉพาะสมาชิกหยิบล้านเท่านั้นนะที่จะได้ฟังตรงเนี้ยคือ Exclusive Talk เนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรายการพูดคุยแบบ พิเศษอะเจาะลึกเจาะประเด็นให้ตรงประเด็นไปเลยสองตัวสามตัวสี่ตัว แล้วก็รัฐบาลไทยห้า แล้วก็รัฐบาลออมสิน ออมสินและรัฐบาลแล้วก็ถ้ามีลาวก็จะได้ฟังลาวมีฮานอยไม่ต้องฟังอยู่แล้วฮานอยไม่ฟังตรงนี้นะครับเนี่ยจัดเจนตรงนี้เลยนะครับอ้าว กลับมาดูวันนี้สิบ ยี่สิบนะไม่ใช่สิบเก้านะวันนี้สิบ ยี่สิบ เดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบสามนะครับมาดูว่าดวงดาวเขาเป็นยังไงนะครับ ถือว่าดวงดาวนี่วิชานี้ก็ถือว่าสุดยอดนะท่านใดๆที่ไปฝึกฝนให้คล่องคล่องเข้าคล่องแล้วนี่โอ้โหสุดยอดเหมือนกันวิชาเนี่ยวิชา Relate of Ascendant เนี่ยนะก็ถือว่าสุดยอดจริงๆนะอันนี้ก็คัดจัดสรรเลขได้พอๆกับพญาวันเลยแต่พญาวันมันง่ายไงพญาวันมันง่ายกว่าแต่ตัวนี้ก็คือดีแต่ว่ามันจะยุ่งยากนิดหน่อยแต่พญาวันมันง่ายโป๊ะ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 เลยนะครับลักษณะอย่างนี้นะอ่ะกลับมาดูวันนี้เดี๋ยวผมเอาจอขึ้นจอใหญ่ให้ท่านเลยแล้วกันเนาะขึ้นจอใหญ่ท่านเลยไม่ต้องทีเดียวเลยนะขึ้นจอใหญ่ท่านเลยครับเนี่ยอ่ะ กลับมาดูวันนี้วันที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะลัคนาออกอยู่ที่ราศี เดิมแหละราศีพิจิก เหมือนเดิมนะเพราะว่าอ่าเขายังอยู่ในราศีพิจิกอยู่เหมือนเดิมอยู่นะแต่ว่าองศาเข้าไปสิบแปดองศาห้าสิบเก้าลิบดาแล้ว ราศีพิจิกเหมือนเดิมลัคนาทวารสังสะก็ยังอยู่ราศีกุมเหมือนเดิมแต่เมื่อวานก็อยู่ตรงเนี้ยสามห้าสองสี่แปดเจ็ดอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมอ่าของเราก็ออกแปดสองไงใช่ไหมล่ะ อ่าของเราก็ออกแปดสองอย่างเงี้ย แต่ของเราก็ไปราศีธนูแล้วนะสองทุ่มก็ไปราศีธนูแล้วไม่อยู่ตรงนี้ นะครับก็ออกอยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนครับเนี่ยนะก็ออกอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็ลัคนาทวสสังสะก็แปดสี่หกห้าหนึ่งเจ็ดเนี่ยก็ออกอยู่ตรงเนี้ย นะมีหกสี่หนึ่งห้าก็อยู่ตรงเนี้ยไม่ไปไหนเลย นะครับเอาเหมือนกันก็อ่าเจ็ด สี่แปดห้านะ วันนี้ถ้าเหมือนอยู่เจ็ดสี่แปดห้าใช่ไหมเนี่ยอ่าใช่ เจ็ดสี่แปดห้านะเจ็ดแปดสี่ห้าอ่าเจ็ดแปดสี่ห้าก็เหมือนกันอยู่เจ็ดแปดสี่ห้าตัวนี้แล้วก็เอาไปเหมือนกับตัว เค เอ็น ก็เหมือนอยู่ที่เจ็ดตัวเดียวเลยเห็นไหมเนี่ยเหมือนอยู่ที่เจ็ดตัวเดียวเลย อันเนี้ยเวลาท่านเรียนแล้วท่านก็ทำได้นะ ท่านเรียนแล้วก็ทำได้ มีบางบอกอาจารย์พูดมากพูดมากต่อไปผมจะไม่พูดมากแล้วคือไม่พูดเปิดเปิดเปิดท่านไปเลยไม่ต้องวิเคราะห์ <laughs> ส่วนวิเคราะห์ก็ไปฟังเอาแบบ Executive แล้วกันเนาะแบบลึกซึ้งอ่ะอันนี้มันอยู่ที่เจ็ดใช่ไหมล่ะมันเจ็ดตัวเดียวจะได้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกนี่ไง แอล ดี แอล ดี มันได้สองหกสามแล้วก็เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกเนี่ยก็จัดอยู่ตรงนี้ก็ได้เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดหกเนี่ยไม่ต้องไปไหนเลย นะจัดแบบนี้ก็ได้นะถ้าเจ็ดมันเมิดไงทีนี้ไอ้เจ็ดถ้าถ้าเราดูลักษณะของเมิดเจ็ดมันอยู่อ่าทับลัคนาทับวัฏสังสะด้วย นะ แล้วก็มุม เอ อาร์ ยังห้ากับแปดอยู่นะ นะเมื่อวานนี้ก็ยังมาครบจบกระบวนความอยู่นะห้ากับแปดเนี่ยยังมาหนึ่งห้าได้เหมือนเดิมอยู่นะเมื่อวานเนี่ย ทีนี้วันนี้เลข เค เอ็น มันเปลี่ยนใช่ไหมสองกับเจ็ด ทีนี้เจ็ดมันเมิดพอเจ็ดมันเมิดปุ๊บเอาเจ็ดมันเป็น เอ อาร์ ด้วย อาร์ เอส ด้วยไม่ใช่ เอ อาร์ เจ็ดเป็น อาร์ เอส ก็ยิงเจ็ดห้าเจ็ดแปดใช่ไหมเนี่ยก็สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดเอาลัคนาวันมายิงใส่หลักร้อย สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปด อยู่แค่นี้ครับ นะถูกสามตัววันเนี้ยสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดเนี่ยถูกสามตัวด้วย นะ อ่าถูกสามตัวด้วยสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดถ้าสี่เจ็ดห้าถ้าก็เอาสองสี่เจ็ดห้าจัดเลยสองสี่เจ็ดห้าจัดเลย นะสองสี่เจ็ดห้าจัดสี่ตัวแตกอีกวันนี้ผมว่าสี่ตัวแตกจริงๆนะถ้าแม่งถ้าแม่งอยู่ในใจอยู่ว่าสี่ตัวแตกวันนี้นะ วันนี้สี่ตัวแตกเนี่ยก็ประมาณนี้เห็นไหมครับก็จัดอยู่อย่างเงี้ยครับมันก็ไม่มีอะไรเพราะเจ็ดนะเจ็ดมันเหมือนตรงนี้อยู่แล้ว ทีถ้าถ้าเจ็ดมันไม่มามันสองสองหก ถ้าเกิดว่ามันเป็นสี่สองหก สี่สองหกห้าสี่สองหกแปดสี่สองหกท่านก็เอามุม เอ อาร์ มายิงแต่ส่วนใหญ่ เอ อาร์ ก็จะชอบมาสิบหน่วยนะจะอยู่ประมาณนี้นะเขาไม่ค่อยไปวิ่งไปหลักพันแต่บังเอิญเราก็ใส่ไปเป็นโต๊ะแล้วกันลักษณะตรงนี้นะ แต่ถ้าลักษณะนี่คือเจ็ดอ่ะใช่ไหม เจ็ดก็เน้นเจ็ดอ่ะไม่มีอะไรครับเนี่ยเน้นเจ็ดเลยก็ตามนี้ก็เจ็ดห้าเจ็ดแปด สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดสามตัวเลยครับประมาณนั้นเพราะว่า เอ อาร์ มันยังห้ากับแปดอยู่นะ เอ อาร์ มันยังห้ากับแปดอยู่ก็มันก็มีเจ็ดห้าเจ็ดแปดนะครับแล้วก็สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปด นะสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดเลยแต่นี้อย่างห้าเนี่ยเขาก็ไปได้ เอ เอส ด้วยห้าอยู่ราศีเมษแล้วห้ามาอยู่ราศีสิงห์ก็ได้ เอ เอส ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็คือคือคือตัวตัวจัดเนี่ยผมว่าเจ็ดห้านะ ตัวจัดนี่คือเจ็ดห้าเลย อ่าสี่เจ็ดห้าอ่าสี่เจ็ดห้าเลยเต็มเต็มเลยครับเนี่ย สี่เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดห้านะใส่ไปหน่อยสองสี่เจ็ดห้าเนี่ยคือใส่ได้เลยนะสองสี่เจ็ดห้า ถ้าไม่เจ็ดห้าใช่ไหมท่านก็จัดเจ็ดแปด อ่าเจ็ดแปดตรงนี้ก็สี่เจ็ดแปดใช่ไหมล่ะสี่เจ็ดแปด อ่าห้ามันจะมาด้วยกันว่าสี่เจ็ดแปดถ้าสี่เจ็ดแปดมันไม่มีสองไม่มีไม่มีไม่มีสองไม่มีหกไม่มีสามไงใช่ไหมถ้าสี่เจ็ดห้าก็เหมือนกันก็ไม่มีถ้าก็เอาสองมายิง แต่ถ้าลักษณะการจัดแบบนี้นะครับถ้าถ้าเกิดว่าตรงนี้ครับเนี่ยตรงนี้เจ็ดเจ็ดมันเหมือตรงนี้ใช่ไหมเจ็ดมันมา ถ้าเจ็ดมันมาเนี่ยถ้าถ้ามันมามันก็มีเจ็ดห้าเจ็ดแปดเท่านั้นแหละครับนะสองเจ็ดห้าสองเจ็ดแปด สี่สองเจ็ดห้าสี่สองเจ็ดแปดนี่ก็ได้นะครับเพราะว่าเอาตัวลัคนาวันถ้าเอาถ้าเอาหลักร้อยมาก็สี่เจ็ดห้าถ้าก็เอาตัวนี้มายิงหน่อยสองสี่เจ็ดห้าหกสี่เจ็ดห้าสามสี่เจ็ดห้าอาจจะได้สามตัวแต่ว่าบังเอิญว่า แอล ดี เนี่ยมันชอบมาสิบหน่วยอยู่แล้วไง แต่บังเอิญว่า แอล ดี มันชอบมาสิบหน่วยถ้าถ้าตรงเนี้ยถ้าตรงเนี้ยก็ถ้าหกตรงนี้มันมาใช่ไหมถ้าหกตรงนี้มันมาหกตรงนี้มันมามันจะชน แอล ดี อาร์ ไอ เอส ก็คือหกตัวเนี้ยถ้าบังเอิญตัวเหมือคือเจ็ดมันไม่มาไงถ้าหกตัวนี้มาก็ตั้งสองหก สี่ห้าสองหกสี่แปดสองหกเนี่ยครับ อันนี้คือชุดหนึ่งนะถ้าเล่นสองหกมันจะง่ายหน่อยถ้าเล่นสองหกก็ห้าสองหกแปดสองหกอันนี้ใกล้เคียงถูกไหมล่ะอ่าสี่สี่สองหก อ่า สี่สองหกนะอ่าสี่สองหก ก็ก็สี่สองหกตรงเนี้ยก็สี่สองหก นะก็ได้สี่สองหกก็ง่ายหน่อยแต่ว่าเอาห้าแปดมายิงหรือท่านจะเล่นอ่าเอาสี่ตัวนี้ไปไกลๆก็คือสองอ่าสองหกห้าห้าสองหกแปดสองหก แล้วก็สี่ห้าสองหกสี่แปดสองหกครับอย่างนี้ก็ได้นะ อ่าตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราต้องมี แอล ดี เข้ามาเสริมไง แอล ดี เข้ามาเสริมทับเขาเรียก แอล ดี เข้ามาเสริมทับนะลักษณะตรงนี้ก็เอามาเสริมทับด้วยถ้าเป็นสองหกตัวนี้นะผมก็วางไว้ตรงนี้แต่ว่าจริงๆตัวจัดอะผมชอบอ่าผมก็เราบังเอิญว่าเราชอบเจ็ดไงเพราะเจ็ดมันเหมือตรงนี้ไม่ได้ชอบหรอกเรื่องเจ็ดตรงมันเหมือตรงนี้ไงแล้วเหมือตรงนี้ด้วยเบิร์ตรงนี้ด้วยมันก็เลยไปเต็งอยู่ที่เจ็ดห้าเจ็ดแปดแล้วก็สี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดเอาลัคนาวันมายิงหลักร้อยประมาณนั้นแต่ว่าบังเอิญว่าตัว แอล ดี มันหายไงใช่ไหมเวลาเราจัดเลขอะพยายามอย่าให้ตัวที่มันมามันหายไปแต่ว่าแต่ถ้ามันมันเข้าล็อกมันจริงๆถ้ามันจะหายก็ไม่เป็นไรมันอาจจะไปลงข้างล่างอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงใช่ไหมล่ะตัวที่มันหาย แอล ดี อะนะครับเพราะฉะนั้น แอล ดี มันอาจจะมาชุดอื่นตอนอื่นก็ได้อาจจะไม่มาตอนนี้ก็ได้อย่างเงี้ยเพราะ แอล ดี มันเลขประมาณได้ตั้งแต่หกโมงครึ่งไปจนถึงสองทุ่มอยู่แล้วใช่ไหมล่ะหรือตั้งแต่ห้าโมงครึ่งไปถึงสองทุ่มอยู่แล้ว แอล ดี อ่ะ เพราะฉะนั้นก็เวลาถ้าจับตามนี้ถ้าผมมองตามนี้ผมก็ถ้าเกิดระวังเจ็ดใช่ไหมเจ็ดมันเหมือนตรงนี้ไง มันก็มีเจ็ดห้าเจ็ดแปดสี่เจ็ดห้าสี่เจ็ดแปดยิงแค่นี้แล้วอีกตัวนึงก็ยิงมาใส่เลยก็สองสี่เจ็ดห้าสองสี่เจ็ดแปด นะเอามายิงเป็นอ่าสี่ตัวก็สี่ตัวแตกแน่นอนเลยวันนี้นะอันนี้ตามนี้นะแล้วส่วน เอ็ม ทู ดี ก็สามหกเก้าหกเนี่ยสามหกเก้าหกมันก็เจอหกใช่ไหมล่ะสามหกเก้าหกเอออันนี้มาก็ ไอ ไอ เก้าก็เจ็ดสองหกก็เจอหกนะ ก็จะเจอหกเนี่ยเจอหกก็เขาจะเอาตรงนี้ก็คือตามหลักก็คือสองหก นะสี่สองหกห้าสี่สองหกแปดสี่สองหกก็เหมือนเดิมก็ได้เหมือนเดิมนะลักษณะนี้ก็เข้าล็อกอยู่เหมือนเดิมนะตามนี้นะเอาก็ให้ท่านเห็นตรงนี้ผมวิเคราะห์ให้ท่านเห็นตรงนี้แต่ว่าผมจะมาจับตรงนี้ท่านเจ็ดห้าเจ็ดแปดสองหกนะ คือเจ็ดห้าเจ็ดแปดมาจากไหนก็คือเจ็ดที่มันเหมือนอยู่ตรงนี้แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดแปดมุม เอ อาร์ ไงใช่ไหมแล้วก็สองหกเป็นยังไงก็สองหกเอาตัวสองหกตัวนี้ไม่ให้เจ็ดมันมานะเพราะหกตัวนี้ เอ อาร์ นี่เราเอา อาร์ เอ เนี่ยไม่ใช่ อาร์ เอส เนี่ยเราใช้ตัวหน้าอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็คือสองหกเต็มตำหลักสองหกถ้าสองหกถ้าก็สี่สองหกห้าสี่สองหก แปดสี่สองหกนี้ก็ได้นะก็จัดไปลักษณะตัวนี้นะ ที เอส ดับเบิลยู ก็เจ็ดห้าหนึ่งสองก็เจอสองอยู่แล้วนะเจอสองอยู่แล้วเจอเจ็ดอยู่แล้วเงี้ยเจอห้าอยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไรนะตรงเนี้ยมันไม่หายนะ อันนี้คือวีคอยท่านเห็นนะอ้าวส่วนสายวานนะสายวานนี่ผมบังไว้หน่อยนะสายวานเนี่ยสายวานอาจจะมีสีสีท่านสังเกตดูแล้วกันว่าทำไมผมแยกสีให้ท่านนะสายหวานนะแนวผมผมย่อตัวเล็กลงมาหน่อยแล้วกันท่านจะได้เห็นสายหวานท่านจะได้เห็นนะเนี่ยย่อตัวเล็กลงมาหน่อยสายหวานท่านจะได้ไปหวานได้ สายหวานไม่มีปัญหาหรอกครับไม่ห่วงสายเจาะก็วันนี้ก็ผมว่าก็น่าจะมีสิทธิ์อีกนะสายเจาะเนี่ยสามตัวนี่แหละที่ผมว่าไปเมื่อกี้สามตัวนั่นแหละสามตัวไหนก็สามตัวเมื่อกี้ที่บอกไปสามชุดอะสามชุดเมื่อกี้นั่นแหละก็มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับนะอันนี้ก็คือลักษณะตรงนี้อ่ะเดี๋ยวให้ท่านพอท่านแคปไปนะใหญ่ๆแล้วก็นี่มาโอเคเนี่ยสามชุดเนี่ยที่ผมวางไว้เมื่อกี้มันก็ไม่น่าจะเกินนี้ไปหรอกคือเจ็ดห้าเจ็ดแปดสองหกอ่ะ นะเจ็ดห้าเจ็ดแปดสองหกนะแต่ว่าถ้าเอาหลักจริงๆอ่ะคือคือเจ็ดเนี่ยมันไปเหมิดเนี่ยผมก็เลยไปคิดว่ามันน่าจะเป็นเจ็ดห้าเจ็ดแปดเนี่ยใช่ไหมล่ะแต่ถ้าแต่ถ้าเจ็ดมันไม่มาตัวเหมิดไม่มาคือสองเลยครับก็จัดสองหก เต็มเต็มเหมือนกัน จัดสองหกเต็มเต็มเหมือนกันแปดสองหกห้าสองหกจัดเต็มนะหรือว่าสี่สองหก อ่าสี่สองหกห้าสี่สองหกแปดสี่สองหกจัดเต็ม <laughs> อันนี้คือเรามาในกรณีที่ไม่ให้เจ็ดมันมานะ อ่าถ้าถ้าเกิดว่าสี่แปดเจ็ดอย่างเงี้ยเลข แอล ดี มันหายไงแต่ถ้าถ้าเล่นสองหก แอล ดี มันไม่หายไงใช่ไหมเออมันก็ดูลักษณะในสี่สองหกเนี่ยอ่า แอล ดี มันไม่หายก็ห้าสี่สองหก แปดสี่สองหกเนี่ย แอล ดี มันไม่หายก็เข้าล็อกทุกล็อกสี่ตัวแตกนะสี่ตัวแตกนะแต่ก็ลืมไว้เจ็ดห้าเจ็ดแปดสองหกไว้ด้วยนะครับอ้าวตามนั้นวันนี้นะก็อย่าลืมนะครับเนี่ยเย็นเนี้ยเย็นเนี้ยค่ำๆเนี่ยนะครับอย่าลืมอย่าลืมเนี่ยวันเนี้ยที่ว่าอ่าอบรมวางดาวพญาวันเนี่ย แล้วการวางดาวพญาวันวันนี้เนี่ยผมจะเอาของวันที่หนึ่งนี่แหละมาวางวันที่หนึ่งกรกฎานะคือจะประมวลเลยเอาวิชาความรู้ทั้งหมดแล้วก็พญาวันที่ท่านจะเรียนวันนี้ด้วยแล้วก็เอาไปหมวดกับวิชาที่เราเรียนมานะครับอ่าของรัฐบาลไทยนะไม่ว่าจะเป็น มุมต่างๆมุมดาวต่างๆแล้วก็มุมอะไรที่มาแล้วผมจะมีตัวอย่างให้ดูวันนี้ มีตัวอย่างตั้งแต่ปีอ่าห้าปีย้อนหลังอ่ะ ให้ท่านดูว่าเออมุมไหนที่มันแบบมาจะจะเห็นเห็นเลยอ่ะ นะมุมดาวมุมไหนที่มาจะจะเห็นเห็นของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่นะเพราะฉะนั้น ค่ำนี้ ท่านรู้แน่นอนค่ำนี้รวยแน่นอนเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมความรวยนะครับพร้อมอย่าใช้คำว่าไม่พร้อมนะพร้อมรวยศูนย์หกสี่ สองแปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์จัดไป <laughs> นะครับอ้าว นะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็ ที่ผมพูดมานี่แหละครับทุกอย่างมันมีอิทธิพลตัวตัวตัวเราหมดนั่นแหละ เหมือนท่านเดินเข้าบ้านนะครับ ถ้าวันไหนท่านรู้สึกไม่สบายใจแล้วเดินเข้าบ้านและในในบ้านท่านมันมีดูดูและที่มุมที่ท่านชอบอ่ะแต่ท่านไปนั่งมุมนั้นปุ๊บเนี่ยท่านรู้สึกผ่อนคลายทุกเรื่องราวเลย แต่ถ้าอันไหนที่มันยุ่งยุ่งแล้วท่านเข้ามาบ้านปุ๊บบ้านมันก็ยุ่งวุ่นวายรกลุงลังผัวไปทางลูกไป ที่ <laughs> หลานเอาอีกอย่างโอ้ยปวดหัวมันก็ทำให้เราวุ่นวายเพราะฉะนั้นไอตัวที่ผมว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายท่านก็เป็นลักษณะเดียวกันแต่เรามองไม่เห็นเท่านั้นเองพลังเขาก็จะทำให้เราวุ่นวาย เพราะฉะนั้นเมื่อท่านรู้เลขข้างกายท่านแล้วใช่ไหมท่านต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายท่าน คนข้างกายก็เหมือนตัวท่านเองอะไรที่ คนข้างกายท่านได้รับย่อมมีผลกระทบต่อท่านแน่นอน เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเลขข้างกายท่านตัวท่านเองก็ต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนวันนี้สิ่งเหล่านี้ท่านได้รู้แน่นอนนะครับ วันนี้สิ่งเหล่านี้ท่านได้รู้แน่นอนวันนี้สิ่งเหล่านี้ท่านได้รู้แน่นอนพร้อมรู้พร้อมรวยศูนย์ หก สี่ สอง แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์จัด นะยิ้มรับทรัพย์ นับเงินล้านกันทุกคนสวัสดีครับ